เอาแล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะอพยพกันนะคะ ย้ายเตียงย้ายเตียง ย้ายที่นั่งนั่นเองนะคะ จากตรงนี้นะคะที่อยู่ใกล้ๆเอ่อคาเฟ่นะคะ เราก็จะเดินไปนู่น ต้นทางนิดนึง อพยพย้ายที่นั่งนะคะ ไปกันเลย ไปกันเลย ไม่รอเลยครับ คนนั้นครับ อะไรกันครับเนี่ย ไม่รอกันเลยครับเนี่ย ต้องค่อยๆเดินนะคะ เอื้อ ห้ามเดินผิดพลาดเป็นอันขาด ไม่งั้นอาจจะเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ ค่อยๆไปนะ เพราะว่ามือก็ถือเก้าอี้ด้วย <laughs> เอาเก้าอี้นั่งไปด้วยจ้ะ ไปเลย เอาตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็ได้ รู้สึกว่าจะต้นทางกว่าเพื่อนแล้วนะเนี่ย โอ้โห
ยก ยกอีกสักหน่อยไหม
ได้ได้ได้ เอาล่มๆเลย ไปเดี๋ยวยกเตียงกันนิดนึง ยกแพกันนิดนึง หนักปะเนี่ย หนึ่งสองช่ำ ถือกาแฟน้องดีๆนะคะ คุณพี่ เอาวางได้ยัง
นู่นนู่นเออ
เอื้อ
อีกหน่อยอีกหน่อย
ได้ยัง ได้ยัง
โอเค
โอเค เอียงปะ ได้แล้วนะ ขอนั่งมุมนี้ ว้าว เป็นยังไงกันบ้างทางนู้น
เหลืองฟู
เป็นไงกันบ้าง ว้าว น้ำเย็นมากค่ะทุกคน
ใครเอา ใครเอาน้ำไผ่มาไว้อย่างนี้เนี่ย
ธรรมชาติ ธรรมชาตินะ อะไรตัวเอง
น้ำไผ่
น้ำ อืม
ต้นมะขามไม่รู้
ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้ต้นใหญ่มาก
มะขามป่า
ไม่ป่าแล้วมั้งเนี่ย
อยู่ในอยู่ในป่าจะเป็นต้นมะขามป่า
มะขามโบราณ นี่ตัวเองเคยเห็นต้นนี้ปะ
ต้นอะไรอ่ะ
มันเป็นไม้ประดับเหมือนกันนะ เขาลืมชื่อแล้วอะ
เออเนี่ยเนี่ยอยากได้ต้นอันเนี้ยที่มันอยู่ในน้ำเนี่ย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  ที่ว่าเลี้ยงหอยอ่ะเนี่ยต้นอันเนี้ยเองเห็นไหม
เอ่อ
ที่มันเป็นพืชอยู่ในน้ำอ่ะ นี่แหละที่อยากได้อ่ะ
มันน่าจะเป็นบอล บอลเหรอ
ไม่รู้ที่ เออนี่แหละ
ที่อยู่ในน้ำก็มีไอ้นี่อเมซอนไง อะไรนะ
กาแฟอเมซอน
ไม่ใช่ บัวเมซอน
เออเออเป็นพวกบัวหรืออะไรก็ได้
อืม
ถ้าเราถ้าเราจะทำอ่างใหญ่นะ
อืม
ก็คือถ้าเป็นพวกบัวพวกอะไรเนี่ยมันจะโอเคกว่า อันนี้ในการโปรโมทในการ ฟาร์มหอย ทำฟาร์มหอย
เอ้ยไม่ใช่แหละ อันนั้นไม่ได้เรียกฟาร์มหอย ฟาร์ม โค โคกระบือ อะไรห้ามพูดจาไม่ดีนะ มาเที่ยวนะวันนี้ห้ามทะเลาะ
มึงนั่นแหละ
<laughs> บอกตัวเอง ห้ามทะเลาะห้ามหาเรื่อง นะจ๊ะนะจ๊ะ
แกละลายหมดแล้ว
เออที่รักแล้วไม่บอกเขาวางกระโปรงกระเป๋ามั้งเหรอ ถือนานแล้วนะเนี่ย
โอ้ย
แป๊บนึง โอ้
ใหญ่บานบ่ โอ้ยมันจะร่วงโอ้โห
ขอโทษ มันก็หนักเนาะ พกอะไรมาดูพกลำโพงมาด้วยเนี่ยเอามาทำอะไร
เธอเปิดเพลง เอา
เปิดเพลงไหม
ไม่เอาไม่หูคนอื่น
เปิดเบาๆรู้จักอ้อมๆไหมเปิดอ้อมๆอ้อมๆสองคนน่ะ โอ๊ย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 ตายแล้วตกใจหมดเลย ใจหมดเลย โอ๊ย มันทรุดลงเรื่อยๆรู้สึก
มันไม่ได้อยู่ที่เก้าอี้แล้วล่ะมันอยู่ที่น้ำหนักคน
รู้สึกไม่ปลอดภัย เอียงเอียงแท่แร่แล้วน่ะ
นู่น ไปฝั่งนู้น
รู้สึกว่าจะเอียงแท่แร่แล้วนะ
เออ
โอ้โห อยากอยู่ใกล้ตัวเองไม่ได้หรอ
เขาเว้นระยะห่าง
ไม่ได้
ไม่เข้าใจรัฐบาลเองแหละ
เข้าใจรัฐบาลไม่เข้าใจรัฐบาลยุคนี้
ห่างกันสักพักห่างกันสักพักตังคงจะเหลือเยอะกว่า ห่างกันสักพัก
สาระไม่มีเลยครับทริปนี้ หาสาระไม่มีโอ้โหตรงไหนมันก็ซุดเหมือนกันนั่นแหละ
มันก็ยังดีกว่าตรงเนี้ยดูสภาพเขาที่นี่
<laughs> ตัวเองเขาไม่ปลอดภัยเลยว่ะ
นั่งบนเตียง
ไม่ปลอดภัยเลยว่ะดูดูก่อนเกือบหงายหลัง ดูความลาดลาดเอียงก่อน โอ้ธรรมดาซะที่ไหนเนี่ย ที่รัก คุณเป็นคนหน้ามืดใช่ไหม หน้าคุณมืดมากเลยตอนเนี้ย ถามจริงชอบเปล่า ชอบเปล่าบรรยากาศ
บรรยากาศชอบ แต่ไม่ชอบที่มึงมาด้วย
ไอ้ ถ้าเขาไม่ชวนมาจะมาปะเนี่ย
ไม่รู้เลยซ้ำว่ามันตรงไหนเนี่ย
เออ บอกแล้วให้เข้ากลุ่มบางพระบางพระ แล้วจะรู้นะคะว่าสถานที่เที่ยวในบางพระมีที่ไหนบ้าง เรารู้จากในเพจในกลุ่มนี้เอง โอเค งั้นก็แค่นี้ก่อน บ๊ายบายกันก่อนนะคะ ถ่ายคลิปไปถ่ายมาก็เกือบเจ็ดนาทีเข้าไปแล้ว จะมีใครดูมึงจบวันเนี้ย <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ไม่มีใครดูก็จะลง โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนที่รัก บ๊ายบายครับ